เสียงพบกับเน็ตและเจมส์
โอ้ my god สวัสดีครับ
สวัสดีครั บ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะ อันนี้คือผมลงไปด้วยได้ไหมอ่ะ
สวัสดีครับ ขอเสียงฝั่งนี้หน่อยครับฟังหน่อยครับ อยากจะบอกว่าทุกคนสวยหล่อกันมาก โอ้โห ตรงนี้ก็สวย ตรงนี้ก็สวย ตรงด้านหลังก็สวย ตรงนี้ก็สวย ส่วนตรงนี้ก็หล่อ
ทำเป็นแซวทำเป็นแซวจะบอกว่า
ครับผม
ครับ อันนี้คือโทรศัพท์กันน้ำใช่ไหมครับ จะบอกว่าคือวันคือเป็นงานแรกๆของพวกเราเลยที่เป็น festival อย่างนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนช่วยกันร้องด้วยนะครับผมถ้าใครร้องได้หรือว่าเต้นด้วยก็ได้นะครับผม คนข้างล่างเต้นได้ไหมครับ ไม่จริง
ลา นี่ผมอยากจะบอกว่าผมหายทันงานนี้นะ เอาจริงอ่ะ
ใช่คือถ้าคุณไม่หายผมคงเหงาแน่ๆเลย
ใช่ ใช่ เห็นมีคนบอกว่ามี อี ดี เอ็ม ด้วย
อะคือคือส่วนตัว
โอ้ยขอโทษขอโทษมุกออกเมื่อกี้
ฮะ ไม่ไม่คือส่วนตัวชอบ อี ดี เอ็ม มากคือแบบ
เอ้ยผมก็ชอบ ผมก็ชอบ
ใช่ปะใครใครชอบ อี ดี เอ็ม บ้างครับ
มาเลย ถ้าเผื่อวันนี้ไม่เห็นใครเต้นนะ จับถ่วงน้ำนะเอ้ยไม่ใช่ จับโยนใส่น้ำขอโทษถูกเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสงสารพี่คนนี้มากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ คุณอยู่ในกล้องก็หล่อมากเลยอ่ะ
โอ้
จริง
แค่ในกล้องของตัวจริงไม่หล่อ
อย่าไปยุเขาดิ อย่าไปยอเขา วันนี้ใครพร้อมเปียกแล้วบ้างครับ แต่ด้านหน้าไม่ต้องถามหรอกเปียกแล้ว
นี่ไงคุณข้างหน้าไม่เห็นหรอเปียกหมดแล้วเนี่ย
ใช่ โอ้ยผมชอบนะ
แล้วคือแล้วคือ
อ๋อ ได้ครับ
อ่า โอเคแล้วอยากรู้ว่าข้างข้างบนนี่คือไม่ลงน้ำกันเหรอครับอ๋อลงแล้วเปลี่ยนแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
โอเค
โอเค
อ่ะโอเคครับผม ก็เพลงนี้ก็ถือว่าแบบเป็นเพลงที่เราร้องกันบ่อยมากๆ อยากจะรู้ว่าทุกคนชอบเน็ตเจมากแค่ไหนอะครับ
ชอบเนทเจมมากขนาดไม่รู้แต่ว่าพี่เนทอะชอบทุกคนมากๆเลยนะครับ
โอเคครับผมก็ถ้าเผื่อใครช่วยกันร้องได้ก็ช่วยกันร้องนะครับ แต่เชื่อว่าหลายๆคนน่าช่วยกันร้องได้เชิญรับฟังกับเพลงต้องชอบแค่ไหนครับผม
ต้องชอบแค่ไหนครับผม
Let's go ชอบกว่านี้คงไม่ได้แล้วให้มากกว่านี้คงไม่ได้แล้วจริงๆอะไรก็กลายเป็นเสียงเธอมองอะไรก็กลายเป็นหน้าเธอโอ้น้องต้องชอบแค่ไหนที่มองอะไรอะไรก็เป็นหน้าเธอไม่ว่าจะตื่นจะฝันก็ยังต้องเจอ You honey I just wanna kiss you baby หยุดได้ไหมอ่ะเริ่มไม่ไหวอ่ะน่ารักจนเกินไปไม่อยากจะข้างอ่ะ I want to be your baby I want to be your boy เธอชอบก็ใช่แล้วเธอก็ใช่ไหม อย่างน้อยก็ยังมีเสียง
รองเท้าไหมอ้าวพร้อมกัน
เน็ตเจ เป็นตอนที่แบบ ถึงทีก็เขินนะ เล่าให้ทุกคนฟังก็คือมันเป็นวันที่แบบเจมป่วยวันแรกใช่ไหมแล้วพี่เนทอ่ะโทรมาหาเจมว่าแบบเออเขาสั่งข้าวมาให้นะแต่เขาแบบไม่ได้บอกเจม
ครับผม
เขาสั่งมาให้ตอนเช้าแล้วเจมได้ไปกินตอนเย็นก็คือแบบข้าวเย็นหมดแล้วไม่แต่หมอบอกว่าให้กินข้าวเย็นๆ
อ่าใช่คือจริงๆคือจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะเรากัดจะ
ใช่ไหมล่ะ ไม่เป็นไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่คือจริงๆอ่ะผมกะจะเซอร์ไพรส์น้องเพราะว่าแบบเราไม่อยากให้น้องรู้ไงว่าเราจะสั่งอาหารให้แต่ว่าด้วยความที่เซอร์ไพรส์ไงครับน้องก็เลยเหมือนกับไปกินข้าวก่อนแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรน้อยใจนิดๆบอกว่า
ได้
เอาฝากไว้ที่ยามก็ได้พี่ไม่ต้องกินก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เพราะว่าเรากังวลมากว่าน้องจะกินอะไรได้เพราะว่าน้องเขาเป็นอะไรนะ
เป็นไม่ใช่เป็นทอมใช่ครับผมเป็นทอมเซีย
ต่อมต่อมทอนซิล ทอนซิลแล้วคือกินของร้อนไม่ได้ใช่ไหมครับก็เลยก็เลยเหมือนกับไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรให้
ใช่ครับ เออ
ใช่ครับ
อุ้ยฮะ หาย ดีขึ้นประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะใช่แต่แบบ
อีกสิบอีกสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือผมเนี่ยแหละครับ
อยากเห็นกล้องมากว่าตอนนี้ตัวเองหูเป็นไงบ้างคนลบออกหูแล้วตอนเนี้ย
<laughs> ไม่ที่เดินห่างๆเพราะว่ากลัวกลัวกลัวโดนว่า
เฮ้ยผมเห็นป้ายตรงนั้นเจมอยากเปียก อยากเปียกแบบไหนอ่ะ
เจมส์อยากเปีย อ่า ลงมาเลยครับลงมาลงมากัน อ๋อไม่แต่จะบอกว่าเพลงที่สองเพลงที่ผ่านมาเราร้องเพลงเหมือนกับ
เออ ใช่
รักๆไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผมเราก็ร้องเพลงแบบรักๆไปแล้ว
แต่เดี๋ยวเราอยากร้องเพลงขมๆบ้างได้ไหมอ่ะ
เออ เขาไม่ใช่ เขาเรียกว่ารถมาไหมไม่นี่ที่ญี่ปุ่น
อ่ารถมารถมาไม่คือคือถ้าคุณว่างอ่ะผมไปนั่งด้วยอยู่แล้วแต่รถมารถอะไรผมก็ไปด้วย
ไม่คำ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 
อ่าคำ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 
โอเคครับผมเดี๋ยว โอ้ จริงๆก็ตื่นเต้นกับเพลงนี้เหมือนกันนะเพราะว่า
ใช่เพราะว่าครั้งแรกเลยที่เราร้อง
ที่นี่
ที่นี่ไม่ได้ที่นี่คือที่งานแรก
อ๋อใช่
ใช่ครับผมก็ถ้าใครร้องได้หรือใครเคยฟังก็ช่วยกันร้องได้นะครับผม
ชื่อเพลงว่าอะไรครับ
ชื่อเพลงว่าเพื่อนสัมพันธ์ครับผม
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ
เนี่ยเพื่อนสัมพันธ์ว่าจับมือไม่จับเลย
ใครร้องได้ช่วยกันร้องหน่อยนะครับ
ร้องไห้ได้ไหมครับ
แค่เพื่อนสัมพันธ์ ที่มันจะสำคัญแค่ตอนเธอเหงา เป็นแค่ตัวสำรองที่แทนเขาเราแค่มีอะไร กัน แต่มันไม่ได้แปลว่าเราเป็นอะไรกัน yeah yeah ที่เธอต้องการฉัน แต่มันไม่ได้แปลว่าเราเป็นอะไรกัน yeah yeah เธอรู้อย่างนี้ น่าจะรักกันมาตั้งนาน นี่แหละคืออะไรที่ฉันต้องการต้องการได้มีเธอนั้นใกล้กัน
ก็ยิ่งกว่ารักใจมันอยู่จริงไม่ต้องมีใครจ้าง
Let's go
หากเธอเคยรักใคร เธอก็คงเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ เข้าใจที่ฉันทำให้เธอแบบนั้น เพียงต้องการให้เธอได้รู้
อ๋อ
ใช่แล้วครับพี่เจ
งั้น
ก่อนที่เจมส์จะไปเดบิวต์ที่ดูมันดิเขาเคยเดบิวต์ในหนังหน้าโรงมาก่อนนะ
ใช่แล้ว รู้สักบ้าง อินเกินไปวะ
อ๋อที่
พักพักพักเราข้ามมาดีกว่าข้ามมาดีกว่าเออ
ไม่แต่คำถามน้องที่บอกว่าเลือกใครเอาตรงคุณถามแบบคุณก็รู้คำตอบอยู่แล้วป่ะ
อันนี้บอกพี่เจมส์หนังหน้าโรงเนาะ
ไม่ตรงที่พี่เจมส์ไปถามคำถาม
ถ้าพี่จะพูดแบบนี้พี่ผลักเขาลงน้ำเลยก็ได้เอาจริง
เน็ตเอางี้
ครับ
ถีบกูอ่ะ
เอาเขาอนุญาตแล้ว
เราเล่นเราเล่น
ตอบขนาดนี้
ก็คือ
เป็นไงมา
มากๆเลยครับ เอาจริงๆนี่คือมันทำให้เรารู้สึกแบบถึงวันสงกรานต์เลยนะ แบบว่าความเย็นหรือว่าแบบน้ำหรือว่าแบบ หนาวเหรอ
อะไรนะเออแล้วอ่ะพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
ไม่พร้อมลงน้ำยัง
พร้อมหรือยังหรือยัง
โอ้ยเดี๋ยวไปเจอกันตอนดีเจดีกว่า
เดี๋ยวเขาบอกว่าไปเปียกตรงนู้น
อ่า
เพราะว่าถ้าเปียกจากตรงนี้อะพอไปตรงนู้นน่ะเดี๋ยวจะไม่หล่อไงผมเผมมาก
แต่งหน้านานมากขอเวลาหน่อยนะ
ขอให้คุ้มค่าแต่งหน้าหน่อย
คนอยากเห็นเจมส์กับเน็ตเขาขึ้นไปจอยกันแบบ อี ดี เอ็ม ไหมล่ะ
เอออยากเห็นไหมอยากเห็นไหม
ผมพูดเลยว่าผมชอบมาก
ถ้าใคร จะบอกว่าถ้าใครไปซุ้มนั้นไม่เต้นผม
ยิง
อ่า
เออ
นี่ยังไม่ถึงซุ้มตอนเนี้ยก่อนตอนเนี้ยข้างบนน่ะชิลข้างล่างเกิดคำถามขึ้นไงอ่ะ ข้างล่างบอกขึ้นได้
แล้วบอกแล้วว่างานนี้ทั่วถึง เพราะว่าถ้าใครลงตรงนี้แล้วขึ้นยากแน่นอน พี่เนทพี่เจไปพักก่อน
ใช่ครับผม
ครับ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเราไปเจอฝั่งนู้นเดี๋ยวเราไปเจอฝั่งนู้น
ได้ครับ
เดี๋ยวเราเจอฝั่งนู้นลูก
เขาสนุกนะคนเนี้ยโอเคครับ
อ่าไปเลยครับไปเลยครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
อ่ายังไงต่อครับพี่เจมส์
เอาล่ะ ถ้าใครอยากเห็นเน็ตเจมแบบเปียกแบบว่า